ขับเคลื่อนโครงการ การผลิตอาหาร TMR บ่อหมักเพื่อสำรองวัตถุดิบอาหารและลดต้นทุน ด้านอาหารสัตว์ของสมาชิกสหกรณ์ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้มอบหมายให้นางสาวปนัดตามาหา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการ สหกรณ์โคนมศรีธาตุ จำกัด เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการ การผลิตอาหาร TMR และบ่อหมักเพื่อสำรองวัตถุดิบอาหาร และลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ของสมาชิกสหกรณ์ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้สหกรณ์ได้ใช้เครื่องจักรกลการเกษตร ในการผลิตอาหารสัตว์ TMR ที่มีคุณภาพดีตรงตามอายุของโคนมในแต่ละรุ่นของสมาชิก พัฒนาเป็นศูนย์ผลิตอาหารสัตว์ TMR แบบครบวงจร สมาชิกสหกรณ์สามารถลดต้นทุนการผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้น น้ำนมดิบมีคุณภาพตามมาตรฐานการรับซื้อ ผลผลิตต่อฟาร์มเพิ่มขึ้น ปริมาณน้ำนมดิบเฉลี่ยต่อแม่โครีดนมเพิ่มขึ้น ทั้งนี้มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการแรกเริ่มจำนวน สิบ ราย เป้าหมายการผลิตอาหาร TMR ปริมาณ สามร้อย ตันต่อเดือน สมาชิกสามารถลดต้นทุนได้ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา